พี่ครับพี่มาส่งของครับ
ฮะ
ส่งของ
เอาผู้ใดมาส่งของผมคือบริสั่งหยัง ฮะ
นี่ของนี่ของของพี่นี่
เอา
ส่งของครับ
ส่งของเหรอ
ครับ
อย่างนี้วะ เท่าเท่าไหร่นี่
แปดร้อยห้าสิบบาท
เอา ผมสั่งแค่ ร้อยเดียวเองทำไมขึ้นจะเป็นแปดร้อยห้าสิบ
มาแต่สกลนครตัวเมืองจังหวัดสกล
ฮะ
เอาดูพี่ดูผม
โอ้โหขี่จักรยานมา
จักรยาน
มันแมนอยู่บ่
ยางแตกไม่รู้กี่เส้นละ
มันแมนอยู่บ่
ทั้งหมาทั้งหลุม
บ่
ผมมาผม
เอาเสียค่าหมานะเป็นยังคือดีได้เสียค่าหมา
มันจะกัดขาผมผมของจะไม่ถึงพี่นะ
เอา สั่งซื้อแค่ร้อยเดียวเอง
นั่นแหละผมรักษาของให้ถึงมือพี่
มันแมนอยู่บ่
ของนี่นี่ของที่ผมมาส่ง
ค่าค่าขนส่งตั้งเจ็ดร้อยกว่าบาทเลย
แปดร้อยห้าสิบบาทพี่
โอ้ยโหดอีหลีประตูนี่เนาะแมนอยู่บ่
อืมใช่ใช่ครับพี่ผมไม่โกงผมปั่นจักรยานมันยางผมเปียกเป็นสิบเส้นแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขอถามหน่อย
ว่าไง
รู้จักคุณชื่อบุญล้อมไหม
ฮะ
บุญล้อม
<laughs> บุญล้อมบุญอยู่ในซอยนี่
บอกโอ้ไม่เห็นหน้าเห็นตาแก
เป็นค่าเก็บค่า เก็บเก็บค่าของแกเท่าไหร่ล่ะ
นานแล้ว ผมเก็บให้แกเก็บมาแกส่งไม่ราคาถูก
เท่าไหร่
ผมเอาทั้งแกแกค่าชี้ค่าส่งห้าสิบบาท
เอาก็ถูกกันเลย
ของแกมัน ไม่หนักด้วยเบาด้วยผมมา
โอ้โหประตูบัตรเฮามันเจ็บแปดร้อยหมดแล้วเว้ย
เบาๆจักรยานพี่มาจากสกลยางแตกสิบเส้นแล้ว
โอ้
เฮ้ย เฮ้ยไง
นะ
เฮ้ย เจ้าจะไปต้องคอยวะ
ไปอยู่นะ ไปอยู่ไปอยู่
เจ้าจะไปใส่
โอ้ยเมื่อยยางเลยนี่ไปพระโคตรหมดแล้ว
บ่โอ้ยมันไกลเสียแล้วเจ้าบ่ยางบ่
ว่าจักกิโลเราไปนะไปตั้งนานนี่
โอ้ยบ่แม่นเป็นเศร้าโลพุ่นแล้ว
ฮะ
เศร้าโล
อู้ยางกับบ่ไหวแล้ว
ในขี้เอาเจ้าจะจักรยานบ่
เจ้าเจ้าคอยไปแล้วไม่ได้สั่น
เออเอา
เอาเจ้าลงมาคอยดีครับให้
เออเอา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าคือเดี๋ยวว่าคือเจ้ายืนถ่ายไว้กัน
มัน เออ
เออถ่ายอยู่นั่นละ
เออ อ้าวพ่อใหญ่นี่เอาจักรยานไปแล้วบัดนี้ โอ้ยเอามาแม่จักรยานนะไปยัง โอ้ยโอ้ยเอาจักรยานเฮาไปเซ้ย หมดจักรยานเขาไปยัง
โอ้ยข่อยลองซื้อๆลอง
ฮะ
จักรยานที่คักแต่ว่า
โอ้ยคักอยู่ได้จักรยาน
โอ้ บี เอ็ม เอ็กซ์ ป่ะนี่
บ่ละ
เออ
บียังบีจักเต็ก
เอาท่านข่อยสิพาเจ้าถ้วย
เอา
เดี๋ยวถ่าซะก่อนซะก่อน
เอา
ไปอีหลีหรือบ้านข่อย
ว้าไปแล้วบาน พ่อใหญ่รอบไปอีหลีเลยบ่ โอ้ย ตายมึง พ่อใหญ่เดี๋ยวจักรยานไปแล้ว ขันมาจักรยานเฮียย่างหาอ้อมบ้านงมหาก็ได้ก็ไม่เห็น โอ้ยบัดตื่นเช้ามาจักรยานเฮียอีหลีบัดนี้โอ้ยฝันคิวครับบัดเลขกันนะมันคือจังบ่คิวอ่ะ
คืออยากกินนวดบักพร้าวเนาะก็ยังขี้คร้านผ่าซะเนาะโอ้ร้อนจังซี่อากาศจังซี่นะเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้กินโอ้ขี้ตั๋วสุดสาครผ่าบักพร้าวให้กินก็ได้ก็ได้ คิดอยากแต่ว่าขี้คร้านมีดก็มีหั้นเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดจั่งใดน้อ
ฮะ
เออบักพร้าวแหมคักแท้
บ่
ไอ้นี่เจ้าน่ะ เขาเจ้าว่าจั่งซี้เด้
บ่
คันผู้ใดผ่าหน่วยบักพร้าวยามมื้อเช้านี่
เออ เออ
สิมีผู้สาวงาม
อืม
แล้วก็มีเงิน
อืม
เป็นคนรวย
อืม
เนี่ยผ่าหน่วยบักพร้าวเนี่ย
อืม
เอ้า
มา มามาพี่พี่
คักเด้
เออขอสิพาให้อืม
โอ้ ยนี่เอาผ่านี่คักเลยดิเจ้าสิหล่อเจ้ามีเงิน
อืม อืม เออ
คักเลย
เอ๊ะ ขอสิพาให้ขอสิพาให้
เอาเลยเอาเลย แจ๋วแจ๋วรอแน่นอน
โอ้ได้การบ่ อืมมันขอสิพาให้
สุดยอดเลยค่ะรอแน่นอนทุกคน
อืม บ่ โอ้ได้การบ่ ขอสิพา
น้ำเปล่าครับแซ่บครับ ทุกคนถือกี่ตัว คุณบอกเปล่าอ่อนๆ แซ่บหลาย บ่ได้พากันได้กินบักพร้าวแซ่บคักขนาดเลย สุดยอด
โอ้มีคนดูบ่เนาะมันเงียบเลยสองมีคนดูบ่เหรอ ไอ้ไอ้เอา เอาฝรั่งมาขาย มีคนดูอยู่วะ
ว่าผู้ใดน้ออยู่แถวนี้เนาะ ไปมาขายหยังเนาะ
ไม่
ผู้ใดมาบอกแว่ๆ
โอ้ ยมีคนดูบ่เนาะ
นี่เลยมาบอกแว่ๆๆอยู่เนาะ
โอ้ย
ว่าฝรั่งฝรั่งว่าสิได้ฝรั่งได้มีแต่เหล้าได้อยู่นี่
ฝรั่ง มันนี่นะนี่นะ
ฮะโอ้โหมาฝรั่ง
หมากฝรั่ง
ขายจักบาทละอ้าย
กิโลละสองร้อย
ฮะ
กิโลละสองร้อย
อ๋อโลละสองร้อยเนี่ยได้มาฝรั่ง
เออ โอ้ยเอามาแต่เมืองนอกกูเด้
มันแม่นอยู่บ่ ฮะ
ใส่เครื่องบินมาแต่เมืองนอกกู
มาฝรั่งอันนี้นะ
เออหมากฝรั่ง
ปลา
มาแต่เมืองนอกกูเด้
สองร้อยพอ
สองร้อย
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้ยนะ
ห้าสิบ
โอ้ยมันบ่ได้มัน
เฮ้ห้าสิบ
มาคาเครื่องขี่ผ่านเครื่องบินมา
บัวห่วยฝรั่งมาได้แต่มาแต่เครื่องบิน
ข้ามประเทศมากูเด้ มามาแต่เมืองนอกมาแต่พูดมาแต่
บ่แม่นห่วย
ฝรั่งเศสกู
สามสิบจ้า
ฮะ
สามสิบบ่ได้บ่
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
สามสิบ ว่าเจ้าคือหล่อแต่ว่ามื้อนี้โอ้เจ้าเป็นคนบ้านใดคือหล่อแต่ว่าฮะ
อืม โอ้ยเอาสันขอให้เจ้า
ฮะ ฮะ
เศร้าบาทก็เศร้าบาทเออ้
ฮะ เก้าบาทบ่โอ ได้การเลยโอ
อ๋อ้
ประตู เก้าบาทเด้อ
เออเศร้าบาทเออดีดี
ดีบ่ โอ้ ยเก้าบาทเด้อคักอีหลีเนาะนี่เนาะ
โอ้ยเมียสูสิบ่ด่าบ่เนาะบัดนี้ขาย ฝรั่งมาแต่เมืองนอกเศร้าบาทนึง สิให้ครับอันเมื่อมันสิจมให้ล่ะสิว่าจังไหนล่ะ เอ้าจมก็จมมาไปก่อน
โอ้ยจุกก้อนกับบ่เกี่ยหมาเนาะโหดเอาไว้โอ้เดี๋ยวเกี่ยหมากัน อ้าวจานบ่มี ใส่ละจาน จานกัน
ว้า หิวข้าวไว้โอ้ถุงขนมก้อน โอ้ยกินไงก็ถุง อืมแซ่บตัวนี้ อืม ขนมแซ่บตัว อืมขนมมันก็แซ่บตัว
อ้าว ถุงอาหารหมาไปใช้ระบาดเนี่ยพูดเอาไปใช้เนาะ ไม่ว่าจะเกียร์หมานี่โอ้ย
โอ้ย แม่นบ่
ฮะ
ขนมเนี่ยขอถุงขนมแม่นบ่
โอ้ยเอาเจ้ากินแล้วบ่อยู่นี่
กินน้องเหมือนเสือ
โอ้ยไม่กินอาหารหมาจังได๋อยู่นี่
อาหารหมาบ่เลย
โอ้ยนั่นดินั่นดิลูก้มันน่ะ
โอ ยขอนัวขนมอ่ะ
โอ้ย
เอากินแล้ว
มันแซ่บอยู่บ่
มันก็แซ่บไปแล้วอาหารเนาะ
ไอ้กินมึงดูกิน
เออกินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
แซ่บบ่อิ่มเลยบ่
ว่ากินกับหนึ่งแล้ว
หัวมันแซ่บอีหลีบ่
มันก็แซ่บไปแล้วแซ่บอยู่เด้
อื้อหือแซ่บอีหลีเว้ย
อืม เออแซ่บดีเด้มัน
อาหารหมานี่แซ่บอยู่เนาะ
เออ เออซุ่มเขาขายเขาซิมผมเนี่ย
โอ้ยแซ่บอยู่บ่
อืมอืมเขากินเขาซิมผม แซ่บเยอะ
โอ้มันแซ่บตัวนี้
อืม
กินอาหารหมานี่
อืม
โอ้ยเจ้าก็กินบ่อิ่มเลยบ่
มากินคำหนึ่งกินกำหนึ่งกำมือหนึ่งเหรอ
อืม อิ่มเลย
เออ
โอ้ยปวดเนาะ
เฮ้ยบ่รู้จักมาขนมเลย
เอาเกียร์มาไปเกียร์มาโอ้อิ่มแล้วก็ได้แซ่บไป
เออโอ้ย เออ